บทที่ 4 การประดิษฐ์ท่ารำในการแสดงนาฏศิลป์ไทย การแสดงนาฏศิลป์เป็นคู่ พิจารณาจากสิ่งนี้ 1. ความสามารถในการรำ 2. รูปร่างลักษณะของผู้แสดง 3. อุปกรณ์ที่ใช้ในการแสดง 4. การแต่งกาย 5. ดนตรีและบทร้อง เครื่องแต่งกายการรำย่าหลั่นตามนกยูง ซึ่งผู้แสดงจะแต่งกายเลียนเครื่องแบบชวา สำหรับย่าหรันจะสวมเสื้อแขนสั้นสีเหลือง มีเครื่องประดับปัญจุเรศ ม้าแผง และเหน็บกริช ส่วนนกยูงจะแต่งกายเลียนแบบนกยูง โดยยืนเครื่องเพียงครึ่งล่าง ดนตรีที่ใช้วงปี่พาทย์ไม้นวม วงปี่พาทย์ไม้นวมนิยมใช้บรรเลงในโอกาสที่เป็นงานมงคล งานพิธีกรรม และประกอบการแสดง โดยเฉพาะการแสดงที่จัดขึ้นในโรงละครหรือสถานที่ในร่ม บทเพลงที่ใช้ในการแสดง คือ บทร้องรำย่าหรันตามนกยูง ท่ารำที่ใช้ในการแสดงรำย่าหรันตามนกยูง เป็นท่าที่งดงามมีมากมายหลายท่า ระบำดาวดึงส์เป็นการแสดงมาตรฐานชุดหนึ่ง ซึ่งสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ได้ทรงนิพนธ์บทร้องขึ้น ประกอบการแสดงในละครดึกดำบรรพ์เรื่องสังข์ทอง เริ่มต้นใช้แสดงการประกอบละครดึกดำบรรพ์เรื่องสังข์ทอง ตอนตีคลี ต่อมาได้จัดเป็นชุดระบำเอกเทศ จึงสามารถใช้แสดงได้ในงานต่างๆ ทั่วไป เครื่องแต่งกายระบำดาวดึงส์ ผู้แต่งกายยืนเครื่องตัวพระ สวมเสื้อแขนสั้น ศิราภรณ์ชฎายอดชัย ตัวนางศิราภรณ์มงกุฎกษัตริย์ นาฏศิลป์ไทยเป็นมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าและสวยงาม สะท้อนทั้งเรื่องราวและประวัติศาสตร์ เราจึงควรอนุรักษ์ไว้เพื่อสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามสืบไป